วันนี้อ่ะคือไปบ้านเพื่อนมาใช่ปะเออแล้วทีนี้ก็คือไปเจอหน้าแม่เพื่อน ก็ยืนมองอยู่สักพักหนึ่งเลยถามว่าแม่คะทำไมหน้าตึงจัง แกก็บอกไปเลยว่าที่หน้าตึงเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะอารมณ์หรือว่าอะไรนะ ก็คือรองพื้นแกเนี่ยที่แกใช้เนี่ยมันทำให้หน้าตึงไอ้เราก็งงใช่ปะว่ามันตึงได้ยังไงคะ แกก็บอกมานี่มานี่เดี๋ยวจะไปล้างหน้า แล้วก็มาลองทาดู เออนั่นแหละ แกก็มานั่งให้ทาเลย อย่างที่เห็นเลยนะคะ รองพื้นที่แกใช้อ่ะ มันชื่อรองพื้นรังนก เออรองรองพื้นรังนก เนื้อเป็นเนื้อแบบเนื้อน้ำคือเกลี่ยง่ายตบง่าย ตบไปแล้วก็คือผิวเต่งตึงขึ้นเลย อ่ะ เห็นไหมเหมือนคลิปเลยเนี่ย เต่งตึงขึ้นทันทีจากที่ผิวแบบออกเหี่ยวๆหน่อยเนาะ เพราะว่าคนมีอายุอ่ะ ก็จะผิวแบบไม่ค่อยเต่งตึงเท่าไหร่ แต่นี่คือทาเข้าไปผิวเปลี่ยนเลย ก็เลยแบบเฮ้ยมันมีจริงๆเหรอวะ มันมีจริงๆเหรอรองพื้นแบบเนี้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อก็คือมันมีจริง ๆ เนี่ย รอดูได้เลยเนี่ย เออ คือ work มาก มันเป็นรองพื้นที่ผสมบำรุงเข้าไปด้วยนะ อ่ะ เนี่ยเนี่ยรอดู รอดู เนี่ย นี่คือผิวจริง ๆ ของแก ไปหาลอง